ประท้วงอิหร่านดับทะลุ 500 รายแล้ว ทรัมป์ขู่จะใช้กำลังทหารและอาวุธทางไซเบอร์เข้าแทรกแซง อัปเดตการประท้วงใหญ่ที่อิหร่านนะคะ การประท้วงที่เริ่มมาจากค่าครองชีพสูงจนบานปลายเป็นการต่อต้านกลุ่มชนชั้นปกครอง ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตทะลุ 500 รายแล้ว ในจำนวนนี้ระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน 48 ราย และมีประชาชนถูกจับเกิน 10,000 ราย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นค่ะ ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐออกมาขู่จะเข้าแทรกแซงโดยใช้กำลังทหาร หากอิหร่านยังใช้กำลังปราบปรามการชุมนุม แถมบอกว่าจะคุยกับ ElonMusk เพื่อเปิดใช้ Starlink ให้ชาวอิหร่านเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ หลังอิหร่านตัดอินเทอร์เน็ตเพื่อสกัดการนัดหมายการชุมนุมค่ะ ทางอิหร่านก็ไม่ยอมประกาศกร้าวเลยว่าถ้าโจมตีมาก็โจมตีกลับ ฐานทัพอเมริกาและอิสราเอลจะตกเป็นเป้าหมายทันที ความเครียดนี้ทำให้ทั่วโลกจับตา เพราะว่าก่อนหน้านี้อิสราเอลและอิหร่านก็เพิ่งทำสงครามกันไปเมื่อกลางปีที่แล้วค่ะ